ละครสั้น FC เรื่อง เมื่อฉันฉี่ใส่ที่นอนเพื่อน จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย เมแกน นี่มันก็เลิกเรียนแล้ว ไปเล่นที่บ้านฉันไหมเมแกน เอิมโอเคได้เลย เนี่ยฉันยังไม่ได้เคยไปบ้านเธอเลยนะมิลิน ใช่แล้ว ส่วนมากฉันจะไปแต่บ้านเธอนะเมแกน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ป่ะ เดี๋ยวขึ้นรถฉันเอง เดี๋ยวฉันจะไปบ้านเองนะมิลิน โอเคได้เลย มาขึ้นมามิลิน ฉันขึ้นมาแล้ว เอ๊ะแต่ว่าเธออย่าลืมบอกทางด้วยนะ เพราะว่าฉันก็ไม่เคยไปบ้านเธอเหมือนกันนะมิลิน โอเค เอ๊ะ แต่เนี่ยมันไม่ใช่ทางไปบ้านฉันนะ เอิมพอดีฉันว่าจะมาหาซื้อของกินที่ร้านคาเฟ่น่ะ ป้าลงมาจ้ะมิลิน ฉันลงมาแล้ว เนี่ยฉันไม่เคยไปบ้านเธอเลย วันนี้จะเป็นวันแรกหรือครั้งแรกที่ฉันจะได้ไปบ้านเองนะมิลิน ฉันก็ว่างั้นแหละ เนี่ยฉันมาบ้านเองบ่อยมากเลยนะเมแกน จนคนแถวเนี่ยจำหน้าฉันได้แล้วเนี่ย <laughs> เอาเมนูอะไรดีนะ งั้นเอาเป็นเค้กดีกว่า ฉันก็ด้วย อร่อยมากเลยอะ ใช่แล้ว เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยว เธอก็บอกทางไปบ้านเธอนะมิลิน โอเคได้เลยจ้า โอเคเสร็จแล้วก็ขี่ผ่านบ้านเธอ แล้วก็ขี่ตรงไปเลยนะ พอตรงไปมันจะเห็นสามแยกไม่ใช่ตรงนี้นะเมแกน โอเคได้เลย ขี่ตรงไปอีก อีกนิดใกล้จะถึงบ้านฉันแล้วล่ะ โอเค เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวา โอเคได้เลย นี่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 จอดอยู่ตรงนี้แหละแฮแดนถึงบ้านฉันแล้ว โอ้โห บ้านหลังนี้เหรอมิลิน ใช่แล้วล่ะ โอ้โห ฉันขับผ่านมาตั้งหลายรอบ ฉันเพิ่งรู้เลยนะว่าเนี่ยบ้านของเธอ <laughs> ใช่แล้วล่ะ ใช่แล้ว โอเคเมแกน มาเดี๋ยวฉันจะพาเธอน่ะ ไป ชมบ้านฉัน ฉันจะพาเธอไปทัวร์บ้าน โอเค ตรงนี้พอเข้ามามันก็เป็นห้องนั่งเล่น โอเคไหม ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนของ พ่อฉัน โอเคไหม โอเคจ้า อันนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นอีกเช่นเคย อันนี้ก็ห้องครัว อันนี้เป็นห้องน้ำนะ เวลาเธอปวดเยี่ยวหรือปวดฉี่เธอก็มาที่ห้อง นี้ได้ มาเดี๋ยวฉันพาชมชั้นสอง ห้องนอนฉันอยู่ชั้นสอง ตรงนี้ก็เป็นเปียโนไว้สำหรับเล่นตรงนั้นก็สำหรับนั่งแฮแดน นี่ยังไงล่ะ ห้องนอนฉัน โอ้โห ห้องนอนเธอใหญ่มากเลยอ่ะมิลิน อยู่แล้ว น้องฉันกับแม่ โอเค มา งั้นเข้าไปเล่นในห้องฉันก็แล้วกัน โอเคได้เลย งั้น เล่นเกมดีไหม เอ่อฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ฉันรู้สึกง่วงนอนมามากเลย เพราะว่าวันนี้ฉันเรียนมาทั้งวันเลย โอเค งั้นไปนอนอยู่บนเตียงฉันก่อนสิ เออมันจะดีเหรอ ดีสิ ฉันให้ เราเป็นเพื่อนกันนะ ขอบคุณมากเลยนะ เฮ้ย ทำไมเตียงมิลินนุ่มแบบนี้ล่ะเนี่ย เฮ้ย เริ่มง่วงแล้วเงียบสักหน่อย ปวดเยี่ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว หนึ่งนาทีก็แล้วกันเฮ้ย คอฟฟี่ คอฟฟี่ เฮ้ย เอ๊ะ อืม โอเค โอ้ยปวดเยี่ยว เดี๋ยวต้องไปเยี่ยวก่อนดีกว่าไม่ใช่ห้องนี้ ถึงแล้ว โอ้ยค่อยโล่งไปหน่อยแฮะ เอ๊ะอะไรเปียกๆวะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย นี่ นี่ฉัน เออเออ เอิมมีอะไรหรือเปล่าน่ะเมแกน เออเออ เออไม่ ไม่มีอะไร เออแค่ อ๋อ ไม่เป็นไร เอิมแต่ว่าทำไมฉันได้กลิ่นเค็มๆแบบนี้ล่ะเนี่ย เอิมไม่มีอะไร เดี๋ยวฉันขอกลับบ้านก่อนนะ โอเค เอ๊ะแต่ว่าใครเอาขนมลายเข้ามากินอยู่ห้องฉันเนี่ย อืมตายแล้วไง นี่นี่ฉันเผลอ เยี่ยวหรือฉี่ใส่ที่นอนของมิลิน โอ้ยจะบ้าตาย นี่ ฉันต้องรีบกลับบ้านก่อน โอ้โห นี่ฉันเผลอหลับมากี่ชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยหนึ่งชั่วโมง โอ้ยว่าจะมาเล่นประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง มาเล่นสามสิบนาทีแม่ฉันต้องด่าตายแน่ ขอโทษนะมิลิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะซื้อผ้าปูที่นอนใหม่ไปให้ก็แล้วกัน ฉันขอโทษนะมิลิน ที่ฉันฉี่รดที่นอนไปนะอุ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แล้วจะนอนฝันว่าตัวเองเข้าห้องน้ำทำไมล่ะเนี่ย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย